เต้าตั้น
สวัสดีค่ะ
บ งยิงคลิป
เปิดมาก็ได้ยินเสียงเพลงเลยวันนี้อยู่บ้านพี่ภิญโญนะคะ ตอนนี้กำลังพาทำอาหารลดต้นทุนอีกแบบหนึ่งนะคะ วัตถุดิบหลักของพี่โยเนี่ยก็จะมีมะพร้าว
มันครับ
หล่นมะพร้าวหล่น
ปลาออกกับปลาเต้ปลาเต้ขายไม่ได้เองครับ
มะพร้าวที่ไม่ขายนะคะ
เพราะว่าปลาเต้ไม่ออกนี่หวังนี่หนู25 หนู
แล้วก็มีอะไรอีกคะนอกจากตัวนี้แล้วมีมะพร้าวมี
อ๋อไอ้ไรในสวนยางจะใส่ได้แม็ดนะครับ กล้วยสุก โลกอเต้เน่าเน่า โลกอเต้ขายไม่ได้เพราะว่าโลกอหน่วยดีๆมันหน่วยหนึ่ง25
ค่ะ
30เลยของมั่งมันขาย5
ค่ะ
บาท แต่ว่าถ้าของพี่โยนขายหน่วย25 30 40กันว่าครับเขาเลือกเอาหน่วยที่เน่าเน่ามันครับหน่วยที่ว่ากินไม่ได้อะ
ค่ะ
ก็เอามาทำอาหารปลาเลย
โอ้โห
เหมือนกล้วยก็หวีเต้ มันโรคกัน
โลก
ที่มันเน่าแล้ว
ค่ะหวีที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะใช้ผักผลไม้ในสวนนี่แหละค่ะเอามาตำรวมกันนะคะ
ก็ อะไร เอามา ปักบุ้งปักไรที่เรากินไม่ออกกันเอง
อันนี้เรียกว่าทำอะไรคะภาษาใต้
อ๋อไอ้นี่จิ้มครับ
ทิม
จิ้มก่อนเลย
ค่ะ
จิ้มก่อนปกติฉัน กูด ถ้ากูดมันปาไปก้าวเครื่องบดมันทำให้พอจิ้มนี่มันทำยาก
ขูด ค่ะ อ๋อ
มันต้องใช้เวลาสักกี่
ค่ะแต่ให้เห็นนะ
นั่นเลย
อ้าว แหล่ต่อไม่ใช่แหล่เมื่อกี้เรียกว่าอะไรคะ
อ๋อ ไม่ใช่ตำตกเลยนี่
เพลงบอก
ว้าโอ้โอ้โอ้ ว้าโอ้โอ้ มาบ้านอยู่
ให้จังหวะให้จังหวะ
ว่ามาจวนปลาใจเลวจวนปลา
จะ
มาตานงยา ตำอ่านปลากัน บงยิงคลิปบงยิงคลิปบงยิง
บงยิงคลิปจะ
โอมงกามาแล้วมาหมู่กันมัน
พิธีกรไปไม่ถูก
มาตำอ่านให้ปลากันนามงนามงนา บงยิงคลิปบงยิงคลิปบงยิงคลิป
เย้
แวกเปล่าใจครก ยกจากติมเจ
มีที่นี่ที่เดียว
ติม เจติมเจติมเจ
เชทิมเช อาละเว้ย
ไอ้หน่วย เอ๋ได้กินแล้วครับปกติ ถ้าว่าเราพูดมันเร็วเลยครับพอมาติ้มแบบนี้เสียเวลา
อืม อ๋อแล้วปกติทิมไหมคะ
ครับ โอ้ปกติไม่ทิ่ม ปลาทิ่มก็ทิ่มมันนั่นใบมันเลยมันนั้นมันทิ่มให้เลย
อ๋อ
อ๋อ ไอ้นี่ เวอร์จันตำไปเสร็จแล้วตั้งแต่เช้าไม้จะโจใหม่พอโจใหม่มันก็ลำบากตะกี้ เอาหัวมันมากันนะ น้องนัดคนสวยเอาไอ้นั่นมา เอามาใส่มันไม่อันมันจูด ไม่ยกมาตั้งต้าเลย มือดังเล็กเหม็นทีนี้
ไม่เป็นไรค่ะ
ตั้งนี้ครับ
วันนี้มันไม่มีอะไรจะสนุกกว่าวันนี้อีกแล้ว
ตั้งเลยตั้งตรงนี้ตั้ง อ๋อ
เอาไปเอาไปค่ะ
อย่าใส่มากเลยใส่มากเดี๋ยวมันเป๊ะๆติ้มไม่ได้แล้ว
แพทๆค่ะภาษาใต้แพทๆมันจะเละ
มันแหละ จริงๆมันไม่ใช่ต้องติ้มนี่ แต่นี่ พอใส่เปล่าลงไปทิ่มเลยถ้าไม่ใส่หัวมันกันมันทิ่มไม่ได้มันจูด
ค่ะ
มันป้านตุ้มเม็ดเลยทีนี้
ค่ะ
จริงๆมันหัวมันเนี่ยไม่ต้องทิ่ม
ค่ะ
เปล่าก็ไม่ต้องทิ่ม
ค่ะไม่ต้องตำนะคะถ้าไม่ใส่หัวมันถ้าไม่ใส่มันนะคะมันก็จะกระเด็นออกไปข้างนอกหมดเลย
นั่นแหละ ใจอาจจะกูดออกมันดีหว่า
ค่ะ ค่ะนี่แหละ
นั่นนะ บล็อกก็แตก
<laughs>
เนี่ยบล็อกแตกแล้ว มาปึ๊บ
สนุก
ได้แล้วแหละ
ได้แล้วนะคะทีนี้ทำไงต่อคะพี่โย
เอาปลาไปใส่เครื่องเลยไอ้นี่แขวนไว้ที่เดิม
พาไปใส่เครื่อง
ระวังมันนี่เหลือนใส่ว่าไม่ตีน้อง
โอเค
เดี๋ยวไปหา
ผมถึงพญานาคนะ
บล็อกใส่ ไม่ต้องหาอะไรมากไอ้มันมั่วใบมันโจเป็นอะไรก็ใส่กัน
เนี่ย เราคุยเบียร์เรา มียังซีนมียัง
นี่ครับ อันนี้
ไม่ใช่หมุน
ใบมันได้ก็ใช้ได้เป็นนี่กัน
ไม่ใช่หมุนไป
แต่ใบมันนั้นต้องทำให้ทุกคน
เหล้ามันไม่เนียน
ครับ
ไม่ออกรู
มันนี่ก็เป็นมันสุกนะคะ
มันแหละ
อ่า
มันก็ต้องทุกเมียนใส่จะไปได้ใจอย่านาย เก่งไปขายตู้จ้ารักขายราก
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ค่อย
จะมนุษย์ต่างดาว
ให้ไปน้อยๆเลยนี่ มันดี
โอ้มีใบผักด้วยนะคะ
ว้าว ว้าว
จะจำไม่แล้ว
ไอ้นี่
เออ
ว้าว มันมีตั้งโปรตีนมีตั้งแคลเซียม
แคลเซียมค่ะค่ะค่ะ
ว้าวไม่ใช่ธรรมดาแล้ว
แคลเซียม
คนตัวไปใจดูนี่เต้า เราไม่บูกับเจ้าโผนั้น
แต่คนไม่ค่ายมันจะรู้แล้วนะ
มัน นัวกับตีรง ตรงห้าตีรงมาเลยครับ ตีรงอยู่ที่บนเตตากเลยครับ นี่กับจังที่ได้ประโยชน์เป็นกัน
อ๋อนี่
ค่ะ
ขอนะ
ตีตากอาหารนะ
มันกับก็ตัวที่น่าลูก
ค่ะลูกระวังข้อลูก
ระวังโกอีบาท นี่กับ
ค่ะมา
มันตีตากอาหารจะเล่ตามจัน
ไม่ลบอ่ะบ้านไม่รู้ว่าหรือกันนั่นกันมากันไม่ลบ
อันนี้
นี่เราได้เห็นทุกแบบนะคะทุกแบบ
กับไอ้กับ ไอ้กับมุนเลยครับ หมดอยู่ไม่รู้มุนออกมาเด้ ออกมาตั้งหมดตั้งเลยดู
นิ้วเอาไว้นิ้วเอาไว้
อืม
อืมเองแข็งแรงนี้แข็งแรง
มาแล้ว
ตัดใจลงไปกับไอ้นี่
ได้ครับพี่ ดูด
อ๋อ
นะก่อนดูดกระติ้น
ไอ้นี่โปรตีนเลยกับแกลาเซียมอยู่ในหนึ่งเป้เลยครับ
ภาษาใต้เขาเรียกผักหน่อไหมพี่
ปักนอกปักนอก
ปักนอกแต่ว่าดิมันมีไอ้เนี่ยมันมีโปรตีนสูง
อ๋อ
มีแกลาเซียมสูงนี่ก็ไปกัน
<laughs>
ไอ้กล้วยอันนั้นลูกจิ้งนั่นครับ
ค่ะ
จริง
ไม่ใช่บาโยนะลูกจิ้งนั่น แกลาเซียมบำรุงไอ้ลูกปลากับมันเก่งเกรงเลย
อืม อ๋อค่ะ
ปลามันเก่งเร่ง
ดูกันนี่เต้นไหนมาลูกเดือย
ลูกด้วยนี่ก็ได้ ลูกด้วยนี่กระตักอุ่นเดียวกันกับจิ้งกันเลยครับ
อ๋อค่ะ
แก็บมาตะกับด้วยโปร่งดีปลาแม่นจมนักเลย
จ่ายที่เขาจ่ายไปเก็บเลยใช่ไหมไปเก็บมาไป
แก็บมาตะ
เนี่ยมีช่อหนึ่งอยู่ข้างล่างนี่ค่ะ
เอาเกาอี้ร่องไปเลยครับ เกาอี้ร่องไปเลยครับแก็บมาตะมุม
นี่ข้างล่างนี่ค่ะ น้องม่อง
ข้างหลังข้างหลังยังมองเท่าวะ
อันนั้นปลาหลังกันครับ อันนั้น
ใช่เลยป้า
นี่ง่ายนะคะ นี่ออกมาเลย
คนที่ไม่รู้ตีฉันที่บอกให้รู้
ไม่นี่มันนิ่มไหม
ค่ะ
นั่นเป็นไอ้นู่กันนะ
อร่อย
นี่
ไปแล้วค่ะ ดาราเราออกนอกเฟรมไปแล้วนะคะ
เป็นบ่อน้ำนี่
อ๋อค่ะ
ทำมานี่ก่อน
ค่ะ
โอ้ ใส่ลงไปตามจอเนี่ย
รู้ไหมว่าจะไปอยู่ใน YouTube คืนนี้
ดังลามันอยู่แค่นั้น
ไอ้โยแกตอะไรกับ
อ่า
แลกกันโผล่เลย
แล่เล่าตา
อ๋อแล่ไม่ตู้เกลียวกับ ได้แล้วตาจะโอ้ดู
ภาษาการรุ่น
เอาว่ามันต้องใส่ผลลงไปมันไม่งั้นมันจะเพราะว่าใส่ลูก
ค่ะ
มันนี่ต้มตั้งปืน
กับพอใส่ลูกเดือยมันจะไม่มีความเหนียว
โอ้สวย
ค่ะ ค่ะ
เขียวแล้ว
ออกแรงตะกี้กับพี่น้องแต่ว่า
สวยสวย ครับ
ก็นั่นแหละที่ได้หุ่นดีแบบนี้ไร้พุงเลย
มือ
หมอต้นนี้ไล่แรงนะตัวนี้จะไล่
นะคะ
กับ
แรงมา
มันนักหลกที่งั้นเลยครับ
ตรงหน้าเดี๋ยวหยุดพื้นได้
ที่แน่ๆตอนนี้ก็สองแรงแล้วนะคะ
ใช่ใช่
มันนักหลกจริง
ถ้าหลุดติ้งนั่นก็ว่าเตี้ยแต่ว่าเนี่ยเตี้ยเนี่ยเนียนได้มาเลย
อะ
ติ้งไม่เนียนเนียน
ติ้มได้เลยแต่ว่าฉันไม่ติ้มเร็วเลย
ฉันไม่ทิมอ่ะทิมได้แต่ฉันไม่ทิมอ่ะแตกแล้ว สวยพี่โอ้สวยพี่สวย
ถึงทีนี้ก็ แยกไว้เลยครับ
ค่ะ แล้วก็ตากไว้นะคะ
บึ้งล่มนี่กับ
ตาน้อม
ตากไว้พึ่งล่ม
เป็นตัวกูได้ไหม กูเป็นบอก
ก็ ไม่ทำมากับตู้
โอ้ว่าโอ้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  ว่าโอ้โอ้โอ้
โปงชึง
เหนื่อย ว่าใจคิดจะเลี้ยงปลา ว่าต้องมาคิดไม่ใจแล้วคิดไม่
ใจแล้วใช้แล้ว
ทำให้บายใจ หน้าน้อง
น้องเฮ้อ
บงยิงกริบบงยิงกริบบงยิงกริบ
<laughs> อันนี้มันเป็นวิถีชิวๆนะคะ อินดี้อินดี้ไปตาม
อันเลยกับ
ภาษาคนมีความสุข
ตำน้อง ก็ไม่ต้องเมานี่กัน
เข้ามา
บาได้แต่ได้กับบาได้แต่วันเลยครับ
ถามว่า7 ไร่ตรงนี้ทำอะไรบ้างบอกทำเล่นๆทั้งนั้นค่ะ
เล่นเป็นกับลุงตึ้งได้แล้ว ขานอกรวยอกโรย ก็ไม่ใช่เรา ก็
เรา
เหล็กยาว ไม่จ่าย กากลวยจุก
อ๋อ
ได้ต้องโรยเหล็กยาว กลวยนำวาจุก
ที่วิ่งเร่า
กับ
วิ่งเล่า
ไม่ ซึ่งกาโลกก็จุกได้
ท
โรยเนี่ย
รงโจรแบบนี้ไม่ใช่ไปวิ่งเล่าค่ะ
เจ้าตั้งแต่900แล้วก่อนกลับวิ่งเร่ามาเส้นนึง
กัน เล่นๆนี่กับเล่น
ก็ดีเมื่อนี้เรากำลังขายนะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวคนลบคนอ้อมไปคนวีคนวี
ถุงว่าไปปั่นปลา
มาไป อย่างเดียวแต่จะไปคนหน้า หน้าตามตู้ไม่
ตั้งไว้คนลอยคนลอย <laughs> วันนี้ครบ1,500แล้ว
ให้กับเขานี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
มาบันอยู่แกต้องได้ไม่ไปสักอย่างเลยครับ
ครับ น่ารักแบบนี้แหละ
อ่ะ
ไป
หมดลุดก็แล้วพอแล้วแหละ
พอแล้วและพังแล้วนะคะ
ทีนี้มาถ้าเราไปโอ้ยแล้ว มันเอ็มแล้วไหมดิเจ๊
ค่ะ เอาตัวแห้งไปไหมเอาตัวแห้งไปไหม
ฮะ อ่ะไม่ตับใจตัวไหนนี่ครับ
อ๋อ
กินสั่งเว่ของจ้า
ไปสดเลยไป บ่อปลาก็ไม่ใช่อยู่ไกลนี่ค่ะเอาเดี๋ยวนะคะขออนุญาตไปทางประตูค่ะ ประตูอยู่ฝั่งนี้ อันนี้ใครจะมาเป็นสปอนเซอร์รายการนี้ก็มาได้นะคะ รับสมัครสปอนเซอร์อยู่ <laughs>
อย่าตามไม่พอบัตตี้นะหน่อยนะ
มาเร็วนุ้ย
ไม่กิน
อ๋อไม่มา
ไปในเม็ดเร็วพอคนมาไม่ขึ้นนิดเดียว ไม่ขึ้นหนาอันก็ไม่ขึ้น
มันไม่อยากขึ้นหน้าคุณนี้
กับ
มาเร็วมาเร็ว
ปกติจะขึ้นหนังกลัวเลย
ขึ้นแล้วเพราะว่าเมื่อกี้มาแอบมาล่อให้แล้วค่ะ
คุณใช่ว่าใจเย็นเนี่ย
นัวมากันแล้ว
ไม่ขึ้นเลย
เดี๋ยวมันกลับมา
เอ็มมันคาดใจมันคาดใจ
เดี๋ยวมันกลับมา
มันโร
เอาใส่ออก
ไอ้น้อย
ขึ้นแล้ว
มันคาดใจมากเลย
โอ้หมาแรงน้อย
ขึ้นแล้ว
แกเดี๋ยวไปเลี้ยวมาเต็ม
เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามา
นั่นน่ะมาแล้ว
มา เร็วมาเร็ว
ขาดใจ
คาดใจ
นัวมากัน
มาแล้วนะคะเนี่ยป่ามาแล้วนี่ก็
ได้แต่ห้องคน
เป็นอาหารลดต้นทุนค่ะปกตินี่
ได้นานได้หลัง
พอพินโยก็จะมาให้อยู่ที่นี่ทุกวันนะคะ
ขาดใจขาดใจ
มาพร้อมกับอาหารเม็ดเมื่อสักครู่ของพี่จิรศักดิ์นะคะมาแล้วมาแล้ว
อันนี้ก็เรียก บ่อปลานั่งอยู่อาดครับ ว่านั่งอยู่อาดแม่เออการาดไม่เอาไร
<laughs>
ไปเล่นนานเคยไม่เอาไรบาทบาท โบ
ได้ลูกโค้แล้วได้ลูกโค้แล้ว
สิบ มาไก่หวาของจันตุ
จริงๆปลาในนี้นะคะท่านผู้ชมก็อยู่ประมาณ3ตัวโลได้ไหมพี่2ตัวโล3 ตัวโล
อ๋อมีตัวโลก็มี
ตัวโลก็มี
20ตัวโลก็ยัง กับแล้วก็ไม้ปลามันไล่กันนาด
ได้
ใจ
ลงได้รุน
กับ พบถึงให้เขามาใช้กันนี่กับ ตัวต้องลูกกันยัง
อืม
ตัวต้องลูกกินตัว
อืม ก็มีหลายไซส์นะคะ
ไม่ มันไม่ค่อยกินกันเพราะว่ามันไม่อดกัน
เป็นปลารวม
มันไม่อด
มันไม่อด
ค่ะ
คือตีมันกวางปลามันไม่ใช่หมากนี่ครับ
ค่ะก็
ปลารวมๆก็สักปั้นว่าตัว
เป็นโครงการปลาดุกของเราอยู่ด้วยนะคะค่ะ
จ่าย
ขอบคุณนะคะพี่ภิญโญวันนี้ที่มาให้ความรู้นี่อาหารลดต้นทุนนะคะทำแบบพื้นบ้านแล้วก็อารมณ์ดีนะคะบ่อปลาอินทรีย์ขอบคุณมากค่ะ
ครับ จ้า thank you very much.
สวัสดีค่ะ
การุณ